สวัสดีครับน้านายครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึง บริเวณงานแล้วนะครับแล้วน้านายจะพาไป
ตอนนี้ เราจะเจอรูปปั้น
ไปไปไปดูไปดูลานแสดงของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ช้างสามเสียน ก่อนแรกเราจะมาจอดตรงใกล้ๆช้างสาม
ณจุดนี้นะครับก็เรียกว่า สวนใหม่นะครับสวนใหม่แปดสิบของจังหวัดสุรินทร์เราเป็นสวน กว้างมากนะครับแล้วก็มี มี คนสุรินทร์เองนะครับผมแล้วก็
แล้ว
จังหวัดอื่นๆนะครับก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะครับผมนี่เขาวิ่ง
เราจะจอด เราจะจอดไว้ตรงใกล้ๆช้างสาม
วิ่งอ้อมนะครับวิ่งอ้อมสวนสวนใหม่เนี่ยอู้ก็เป็น เป็นหลายกิโลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นนะครับ
โคตรงานใหญ่มาก
ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นที่เห็นหลังคาเป็นสนามบิน
งานใหญ่มาก
นะเป็นสนามบินนะฮะนี่เป็นสนามบินจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแล้วก็ช้างก็จะพักอยู่นู่นแหละ
อ๋อ
ถ้าเราเดินลัดมาทางนี้มันจะจะใกล้มากนะครับผมไม่ลัดมาไม่ได้มันมีคลองอยู่นะครับ ต้องเดินอ้อมไปนู่นนะฮะแล้วก็เข้ามาในงานอ่ะไปไปดูลานแสดงของเราครับผม เมื่อคืนนะฮะเป็นคืนแรกนะฮะเมื่อวานคืน เป็นคืนแรกนะครับก็อาจจะหลงเหลงหน่อยนะครับ อ่าผู้ชมก็ไม่เต็ม
อ้าวพ่อพ่อมาตั้งแต่คืนแรกเลย
ใช่เข้ามาตั้งแต่คืนแรกเลย ผู้ชมก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเมื่อเมื่อวานนะผู้ชมน้อยนะครับ วันนี้ผู้ชมก็
เยอะนิดนึง
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง รู้สึกไฟเขาไม่ได้มาติดให้เราเลยเนี่ย
อันนี้ของอันนี้งานพ่อ
อืมใช่
งานพ่อนะ
รู้สึกไฟเขาไม่ได้มาติดตั้งให้เราเลยอ่ะไฟเหมือนเดิม
พ่องานพ่อเหรอ งานพ่อ
ใช่ใช่ นี่ครับประตู อันนี้ก็เป็นของขายนะครับ ของขายของกินเยอะแยะเลย อันนี้ของกินนะฮะแถวนี้แถบนี้จะเป็นของกินนะฮะ
แบบนี้
ส่วนแถบนี้จะเป็น
จริงนะทุกคน
ของที่ระลึกนะครับ
ของขายของป้า
ของที่ระลึกนะ
ของ
แต่น้านายจะเอาลูกชิ้นไปขายยังไงในขายในที่ของที่ระลึกเขา คงจะผิดโซนแล้วมั้งน้านาย น้านายผิดโซนแล้ว เป็นโซนของที่ระลึกนะฮะ อันนี้เป็นโซน ชุมชนท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างตะกลางของเรานะครับนี่ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ขายดิบขายดี เงียบยัง ขายดิบขายดีมากเลย บูธของเราจองไว้คงจะไม่ได้ขายแล้วมั้งนั่นนะทางนี้เขาขาย ของฝากเนาะ แต่ เราไปของกิน นี่ บูธฟรี นี่ครับ อันนี้ก็เป็น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม <laughs> ครับอันนี้เป็นเป็นอะไรครับผมเนี่ย
เป็น กิจกรรม งานไม้เครื่องครัวจากไม้
อ๋อ
จากอำเภอสนมครับ
อำเภอสนมของเราสุรินทร์เรานี่เองเนาะครับผม
เป็นงานของ
จังหวัด
ครัวเรือนครับ
พ่อเดี๋ยวนี้
ระดับครัวเรือน
อ่า
งานดีมาก
ทำเองขายเอง
อ่าครัวเรือนของเองทำเองขายเองนะฮะ
พ่อทำดีมากเลย
นักเลงพอ นี่ครับ
เป็นไม้สักทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเป็นไม้สัก ทำเองเนาะ
ทำเองครับไม้สักมันจะใช้ดีกว่าไม้ทั่วไป
ครับมีทรง
เพราะว่ามันโดนโดนน้ำมันจะไม่บวมไม่ฟู
โอ้ใช่นี่มันเบาด้วยเนาะ
เบาด้วย
เบามากครับนี่เบาเบาเบา เบา
โดนน้ำพวกนี้โดนน้ำจะไม่ฟูเหมือนไม้ทั่วไป
อ๋อ
จะไม่บวม
ครับผม
แล้วก็แช่น้ำได้นานกว่าปกติแล้วก็แห้งเร็ว
อืมครับ มี
ไม่ขูดหม้อ
ทุกขนาดทุกไซส์นะครับมี กาแฟก็มีเนาะช่วงเนาะ
ส่วนกาแฟ
พ่องานดี
ตามนี้แหละครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่าง
พ่องานดีมาก
นี่เบอร์โทรชัดเจนไหมอ่า
พ่อ
สั่งได้นะครับสั่งได้นะ
พ่อ
ครับโทรสั่งได้เลยครับ
พ่อ
อันนี้อะไร
นั้นไว้นวดไว้กดจุด
อันนี้ไม่กดจุดไว้นวดนะครับโอ้
ที่กด ไว้นวดเท้า
มีมีทุกอย่างครับ
นวดตัว
มีหนังกระติกด้วยครับ หนังกระติกไปยิงอะไร <laughs> ไปยิงเด็ก
เอาไว้ยิงหมา
ไปยิงเด็กน้อยที่มัน
ที่นวด
ซนๆเลยนี่ นี่ครับมีทับพงทับพีนะครับมีไม้เกาลงเกาหลังมีหมด สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ
เกาหลังไม้สักก็หกสิบบาทครับ เป็นไม้สักเหมือนกัน
ตัวไหนครับ พวกไหน
เกาหลัง
อ๋อเกาหลังหกสิบบาทเลยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับตามราคาไม่ได้แปดสิบเนาะ
แปดสิบตะหลิวแปดสิบ
ตะหลิวตะหลิว
ราคาถูกกว่าท้องตลาด
ครับ เป็น เอ่อ ของ handmade นะครับแล้วก็เป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับอ่าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่น้านาย นะได้ถ่ายไว้ตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นรองเท้านะรองเท้าหนังวัวนะครับหนังวัว มีกระเป๋าด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ แสดงว่าผมจองบูธผิดที่บูธของกินมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เอาไหมครับ
นะครับ
ของผมจองไว้ ตั้งเลยครับนี่ บูธผมจองเนี่ย
อ๋อนี่ผมนี่แล้ว
เหลือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์อีกนะครับยังมีวันงานใหญ่ครับเผื่อเขาจะมาอีกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ จดทะเบียนสมรสใช่ไหมฮะ
ครับ
จดทะเบียนสมรสมีวันเดียวครับสิบสี่กุมภา สิบสี่กุมภา ผมจอง ร้านลูกชิ้นแต่มาอยู่ในโซนของ <laughs> ของของฝากคงจะลงไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้มันผ้าไหมเขา
ลงไม่ได้ ครับวันนี้มันเป็นของผ้ามงผ้าไหม
ผมผมไม่มีปัญหาหรอกเครื่องหนังแต่สำคัญผ้าไหมเนี่ย
จะ ผ้าไหมนะ
ใช่
ของผ้าไหม
ไอ้นี่ก็มาปุ๊บเขาก็เก็บหมดเลยนะผ้าไหม
ใช่ มันไม่ถูกมันไม่ไม่ไม่ถูกโซน <laughs> ต้องเป็นโซนนู้นครับโซนนู้น อ้าวนะครับนี่ก็โซนผ้าไหมนะครับสวยๆผ้าไหมสุรินทร์ สุรินทร์บ้านอะไรยายนี่ บ้านช้างปีบ้านช้างปีโอ้นี่อ่ะลายสวยๆเลยครับผม ลายสวยลายงามมากเลยนะครับ
งาน
แล้วก็มีนู่นมีหลายร้านเลยครับ มามา
ที่นู่นไปดู
มาเที่ยวสุรินทร์ครับในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดมาแวะมาที่สวนใหม่นะครับผม งานมหกรรมวัฒนธรรมนะครับไปไปดูลานแสดงช้างเราครับผม
พ่อไปกันเลย
เออครับผมอ่ะ ครับอ่า จ้านี่เชิญชวนเชิญชวนครับเชิญชวน
แม่
เชิญเชิญไม่เอาบองโปรนเนาะ
ไม่เอาวางกูเลยเย็นเย็นเย็นซิมเด้
อ่ะ
เอาเย็นแม่
ยายคาเมลเนาะ
อ่า
ไม่ผ้าไหม
ครับ
สวัสดีค่
สวย
ครับสวัสดีครั
ะสวัสดีค่ะขอ
บเอาแนะนำแนะนำแนะนำเลยฮะ
ค่ะขอเชิญนะคะ
ทำไม
นี่ผ้าไหมสวยๆมาจากบ้านทำเนียบนะคะ
บ้านทำเนียบนะครับตำบลช่างปี
ตำบลช่างปีค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองนะครับ
จังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอ
ครับของดีเมืองสุรินทร์อีกหนึ่ง
ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อย่าง ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
อยู่ในโซน
อ่ามาซื้อเลยค่ะ ร้านของคุณยายสุพลไหมทอง
จ้านี่ครับแนะนำนะท่านใดที่ติดตามน้านายอยู่แถวสุรินทร์ก็มาเป็นกำลังใจ
ค่ะช่วยติดตามคุณยายด้วยนะคะ
จ้า
คุณยายสุพลไหมทอง
ครับผมนี่
อยู่อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผ้าไหมสวยมากนะครับ นี่ฮะลายสวยลายเอกลักษณ์เนาะ
ผ้าไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
แต่ละตำบลแต่ละ
น่ารักชายคลุยงานของตะกอง
สวยๆเลย
อืมครับผมสวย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 มากครับนี่อ่านะฮะมา
ค่ะ และช่วยอุดหนุนคุณยายด้วยนะคะ
อุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับคุณยายได้นะครับ
ค่ะช่วยเป็นกำลัง
คุณยายอยู่ใกล้ๆกับลานแสดงช้างเรานี่ฮะอยู่ใกล้ๆกัน
การร้านของคุณยายอยู่ใกล้ๆงาน
นี่ อยู่ใกล้ๆลานแสดงเนี่ยฮะลานแสดงนั่นอยู่นี่ แล้วก็ ยายอยู่ตรงนี้นี่ใกล้ๆนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะคะช่วยติดตามคุณยายสุพลไหมทองด้วยนะคะ
จ้าติดตามคุณยายด้วยนะครับผม <laughs> เป็นกำลังใจ
ผ้าไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ความหมายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปไปดูลานแสดงบริเวณลานแสดงแล้วลูกปะดูไปดู ไป
ไปดูไปแล้ว
เนี่ยดูลานแสดงเราเนี่ย
แล้วจบไปแล้ว
จุผู้ชมได้ประมาณ
ห้าร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งพันคนอู้
สามร้อยกว่าคนหนัง
มีอัฒจันทร์อยู่กี่หลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลังนะครับมาก่อนก็ได้นั่งก่อนแล้วครับ
พ่อน่าจะ
มาช้าก็ได้ยืน
พ่อมี
นี่ ก็มีเวทีการแสดง เยอะเลยนะครับผมด้านหน้านู้นก็มีครับด้านหน้าก็มี การแสดงแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับแล้วก็มาที่ลานแสดงของเราก็จะเป็น
งานยิ่งใหญ่มาก แวะมาเที่ยวได้เลย
จุดสุดท้ายครับมีจุดสุดท้าย
วันนี้เท่านั้นนะ
ดูเครื่องเสียงของเราครับเมื่อวาน <laughs> เขาคอแขกๆเมื่อวานเขาคอแขกๆเลย อ่า ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้กับทีมแสดงช้าง Mini ของเราด้วยนะครับผมนะครับ
วันนี้เท่านั้นนะ
อ่ามีมีถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับผม มีถึงวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวทีมงาน
วันนี้งานเด็ก
นะ เจ้าหน้าที่ของเราก็คงจะเดินทางมานะครับตอนนี้น้านายมาก่อนมามารอก่อนเพราะนี่น้านายกลับมาจากบ้านครับไปช่วยเฮีย ไปช่วยเฮียหมูที่ลานแสดงครับแล้วก็กลับมานะฮะแล้วก็มารอที่นี่เลยนะครับที่ลานแสดงช้าง Mini เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาเก็บ ขี้เก็บอะไรให้เรียบร้อยครับ
ช้างสีเสียง
นะ เราอยู่โซนหลังสุดครับผม โซนด้านนี้ครับมันจะเป็นโซนอาหารนะครับเดี๋ยวดูโซนอาหาร โซนอาหารโซนอาหารเยอะแยะเลยครับผม
เต็มเลย
มาแล้วไม่อดแน่นอนครับถ้าเรามีตังค์ ถ้าเรามีตังค์มาแล้วไม่อดนะครับผมอืม
ไม่อดอยากแน่นอน
เดี๋ยวนายมาเรียกละ อ่ะอ๋อน้านายมา
เฮ้ยเอารองเท้าไป
รองเท้ายายสิ
ฮ่า
อ่ะนะครับนี่ก็ เป็นโซนอาหารนะโซนกินอิ่มท้อง นะครับโซนกินอยู่แถวนี้นะครับผมมีที่ นั่งให้เรียบร้อยนะนั่งกินสบายๆมาก สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
อยากกินยำ
สวัสดีพี่นายจ๊ะ
อยากกินยำขนมจีน
ยำนมจีนนู่นไปอยู่นู่นมันอยู่คนละโซนก็ไม่ได้มาแล้ว
อ๋อ
นู่นไปอยู่โซน
โซนขายของ
ไปทาง โซนขายของที่ระลึกไง
แล้วเขาไม่ให้มา
ก็มันอยู่อยู่โซนคนเดียวก็อายเขา เนาะ
อย่าง เออผมบอกมันเนี่ยว่าเมียพี่นายมาขายเลยบอก
อืม ก็ไปอยู่โซนนู้นไม่กล้าอยู่เลยอยู่คนเดียวนั้นก็มีผ้ามงผ้าไหมมีของ หนังวัวนะอะไรเยอะแยะเลย ทางนี้ก็เต็มหมดแล้วนู้นไม่ได้ ไม่ได้จองไม่ได้มาให้ไม่ได้บอกหัวหน้าประเทืองก่อน
ตั้ง ตั้งตรงนี้เองเลย
อืมเขาจะว่าเอาไม่มี ร้านเสริมอันก็มีโอ้อะ ไม่เป็นไร <laughs> โอกาสหน้าโอกาสหน้า อ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้กับน้านายด้วยนะครับผม งาน Mini ช้างโชว์นะครับมาเยี่ยมได้เลยนะครับทุกวันนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับ
ไหนสวัสดี สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อน
ครับก่อน อี
นี่
อะไร
<laughs> อ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอ้ย ไปเร็ว
พ่อเขาเปิด
ลานแสดงของช้างเรายิ่งใหญ่มโหฬาร
พ่อเปิดไฟ
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่มาก
แล้ว
เดี๋ยวก็มาแล้ว
เปิดไฟแล้ว
ใหญ่มาก
สุดยอดแล้ว
คือนั่งได้สิบคนเต็ม <laughs> นะ
เห็นแล้วผม